สวัสดีค่ะ Guten Abend ทานข้าวเย็นกันนะคะ วันนี้พี่ต้นไม้ก็ มาทานข้าวเย็นนะคะ เมนูโปรดของพี่ต้นไม้ ก็จะเป็นนี่เลยนะคะ หน้าอกไก่ ให้รางวัลกับตัวเองด้วยการมาทานข้าวนะคะ เพราะว่าตัวพี่ต้นไม้เองไม่ค่อยได้ทำกับข้าว แล้วก็วันนี้ก็มีโอกาสนะคะ <laughs> ไปออกกำลังกายมาเสร็จก็มาเพิ่มพลัง นี่ก็จะเป็นผักนะคะ พี่ต้นไม้จะทานข้าววันละมื้อ แล้วที่ชอบทานที่สุดก็คือจะเป็นสลัดนะ เดี๋ยวนี้ก็ เริ่มทำกับข้าวเองแล้ว พี่ต้นไม้น่ะโคตรเก่งเลยทำกับข้าวก็เป็น แถมอร่อยด้วย พี่ต้นไม้จะบอกเคล็ดลับอีกอย่างนะคะเพื่อนๆ เมื่อไหร่ก็ตาม ถ้าเราชมตัวเอง ว่าตัวเรา เก่ง ทำได้ทุกอย่าง เราก็จะทำได้นะคะ เมื่อก่อนพี่ต้นไม้เป็นนะ พี่ต้นไม้จะบอกว่า ต้นไม้ทำกับข้าวไม่เป็นหรอก ต้นไม้ทำไม่อร่อยหรอก มันหมดกำลังใจ แต่เมื่อไหร่ก็ตาม ถ้าเราบอกว่าเราทำกับข้าวอร่อยนะ เราทำแล้วก็ ถึงแม้ขออภัย ถึงแม้ว่า ทำกับข้าวไม่อร่อย เราก็ชมตัวเองนะ อุ้ยอร่อยจังเลยพี่ต้นไม้ ถ้าเราบอกว่า เราทำอาหารอร่อย มันก็จะอร่อย ตามคำพูดของเรา เพราะอะไรรู้ไหม เพราะ ปากเรามันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เมื่อไหร่ก็ตาม เราพูดดี เราก็จะได้สิ่งดีกลับมา เมื่อไหร่ก็ตามถ้าพูดเราบอกว่าอาหารอร่อย มันก็จะอร่อยตามคำพูดของเรานะคะ ไม่เชื่อลองทำดูนะคะ อันนี้ความลับ ความลับไม่เคยบอกใครมาก่อนเลยนะ แล้วก็ การ ชื่นชมตัวเอง มันเป็นพลัง พลังอะไรรู้ไหม พลังใจ ถ้าเราชมตัวเองให้กำลังใจตัวเองบอกว่า พี่ต้นไม้ทำได้นะ เราก็มีกำลังใจอยากจะทำเพราะว่า หัวใจของเราจิตใจของเราเนี่ยคนเนี้ยหัวใจของเราเนี่ยมันจะมีพลัง เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเรา เศร้าเราบอกว่าทำไม่ได้เขาก็จะเศร้านะคะอีกอย่าง เรียนการขับรถเหมือนกัน ถ้าเราบอกว่าเราขับได้เราก็ขับได้ บนโลกใบนี้นะ ทุกสิ่งทุกอย่างทุกคนสามารถทำได้เว้นแต่เราจะทำหรือเปล่า เราสามารถ ทำอะไรได้ทุกสิ่งทุกอย่าง บางครั้งเรามองคนอื่นนะคะ ทำไมเขาทำได้ ข้อสำคัญนะคะพี่ต้นไม้จะบอกนะคะ เราอย่าเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น เพราะอะไร จะทำให้เรา คนข้างในของเราอะ น้อยใจหมดกำลังใจสุดท้ายแล้ว เราก็ ไม่สามารถทำสิ่งนั้นได้เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเราบอกว่าเราทำได้ ถึงแม้ว่ามันจะช้าค่อยๆทำค่อยๆเดินทีละขั้นละขั้นเราบอกตัวเองว่าเราทำได้นะคะ อย่างเช่น เราอยากเป็นยูทูบเบอร์บางคนบอกว่าเอ้ย ชั่วโมงเยอะคนติดตามก็เยอะเราทำไม่ได้หรอกเมื่อไหร่ก็ตามถ้า ปากของเราเนี่ยบอกว่าเราทำไม่ได้เราจะทำไม่ได้ทันทีมันจะหมดกำลังใจ เราบอกกับตัวเองว่าเราทำได้อะไรก็ช่างเราสามารถทำได้เหมือนคนอื่น คนอื่นทำได้เราก็ทำได้ นี่ก็คือ พลังแห่งคำพูด เพราะว่าปากของเรามันศักดิ์สิทธิ์ไง โอเคทานข้าวขอบคุณเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยววันหลังพี่ต้นไม้จะ เอาเรื่องราว มาแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับเพื่อนๆนะคะวันนี้ขอทานข้าวก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ